งานนิกะหรืองานจดทะเบียนสมรสที่ตุรกี ในบางประเทศนิกะคือการแต่งงานเข้าศาสนาอิสลาม แต่รัฐบาลของตุรกีเขาแยกเรื่องกฎหมายกับศาสนาออกจากกัน ดังนั้นที่ตุรกีสามารถแต่งงานถูกต้องตามกฎหมายได้ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นศาสนาอิสลาม ที่นี่ก่อนจะมีงานนิกะได้ก็ต้องไปแจ้งที่เขตก่อน เขตก็จะมีใบเล็กๆมาว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง ที่ต้องใช้เลยก็จะมีพาสปอร์ต ใบโสด แล้วก็ใบตรวจสุขภาพ ซึ่งถ้าเป็นคนต่างชาติก็สามารถไปตรวจตามเอกชนได้ แล้วก็ไปแจ้งวันกับสถานที่ที่นิกะว่าเราอยากได้วันไหนตุรกีเขาก็ดูฤกษ์งามยามดีเหมือนกันนะ ดังนั้นวันไหนฤกษ์ดีก็จะมีคู่แต่งงานค่อนข้างเยอะจากเปิดตัวบ่าวสาว นายพิธีก็จะกล่าวต้อนรับ แล้วก็จะเริ่มพิธี พิธีก็จะเรียกพยานที่เรา list ชื่อไว้ให้ ปกติจะใช้พยาน 2 คน ตอนนี้ที่เห็นใส่ได้ max สุดไม่เกิน 4 ตอนนั้นที่เราแต่งเราใช้พยานทั้งหมด 6 คน ปกติถ้าเป็นต่างชาติที่เขตเขาจะถามเลยว่าจะเอาล่ามไหม เพราะถ้าไม่ได้ภาษาตุรกีส่วนใหญ่เขาต้องใช้ล่าม แต่บางเขตเขาก็จะอนุโลมให้ว่าสามารถไม่ต้องใช้ล่ามก็ได้ อย่างของเราไม่ได้ใช้ล่ามเพราะว่าพี่สาวช่วยแปลให้ แล้วก็ใช้ล่ามเป็นคุณสามี
Gerekmektedir. Sayın Subhadra Pulsombat hanımefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi isteğinizle Sayın Ozan Atalay beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
ก็จะถามว่าคุณสุภตาคุณจะรับคุณ โอซานเป็น สามีไหม และหลังจากถามเจ้าสาวแล้วเขาก็จะหันไป ถามเจ้าบ่าวว่าคุณโอซานจะรับคุณสุภตาเป็น
Sayın Ozan Atalay beyefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi isteğinizle Sayın Subhadra Pulsombat hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
ภรรยาไหม และหลังจากนั้นเขาก็จะถามพยานทั้ง 6 ของเรา ถามแบบทีละคน
Evet. Evet. Evet.
เขาก็จะเอาเอกสารมาให้เราเซ็น หลังจากบ่าวสาวเซ็นเอกสาร พยานก็ต้องลงนามในเอกสารด้วย เป็นลายลักษณ์อักษรสักขีพยาน การจดทะเบียนสมรสที่ตุรกีไม่ได้จำเป็นต้องมาจดที่เขตเสมอไป เราสามารถไปจัดงานที่โรงแรมหรือว่าที่การ์เด้นก็ได้ หรือว่าจะเป็นร้านอาหารก็ได้เหมือนกัน แต่ว่างานเรา plan ไว้ว่าเราจะจัดงานฉลองที่หลังรอที่บ้านมาร่วมฉลองด้วย ตอนงานนิกะที่บ้านยังอยู่เมืองไทย จะมีคุณหลานของคุณสาตั้งวิดีโอไลฟ์ให้ที่บ้านเราดู เหมือนนั่งเชียร์บอลอะไรประมาณนี้ ตอนนั้นที่เราเลือกจดทะเบียนก่อน เพราะว่าเรามาด้วยฟรีวีซ่า 30 วัน เป็นช่วงที่ตุรกีเขาไม่ออกวีซ่าอื่นๆให้นอกจากวีซ่าแต่งงาน เราเคยไปยื่นขอวีซ่า แล้วทาง immigration เขาบอกเราว่ามาจ่ายวีซ่าฟรี ช่วงนั้นเขาไม่มีนโยบายออกวีซ่าท่องเที่ยวหรือวีซ่าใดๆก็ตาม คุณแม่สามีก็คือร้องไห้ตลอดงาน แม่บอกว่าร้องไห้ด้วยความดีใจ ชายที่พูดเสมอว่าจะครองตัวเป็นโสดไม่คิดที่จะแต่งงาน แล้ววันนี้ก็มาถึงแม่ได้อยู่ในงานแต่งของลูกชาย ยังได้เราเป็นลูกสะใภ้ที่แม่รักมาก หลังจากทุกคนเซ็นเอกสารเสร็จ ปกตินายพิธีจะเป็นคนยื่นสมุดเล่มแดงให้ ซึ่งเป็นเหมือนใบทะเบียนสมรสบ้านเรา แต่วันนี้พี่สาวให้คุณแม่เป็นคนทำหน้าที่ส่งมอบทะเบียนสมรส พร้อมกับกล่าวอวยพร หลังจากเสร็จพิธีส่งมอบตามธรรมเนียมตุรกีก็ต้อง dance กับ dance แล้วนายพิธีของเราก็ถอดชุดแดงออกปาร์ตี้ต่อได้เลยจ้า หลังจากเสร็จพิธีญาติผู้ใหญ่จะขึ้นมาแสดงความยินดี หอมซ้ายหอมขวาแล้วก็อวยพร หลังจากเสร็จพิธีเราก็จะไปถ่ายรูปกับแขกในงาน แต่วันนี้เป็นฤกษ์ดี จะมีบ่าวสาวคู่ต่อไปรอทำพิธีก็จะออกไปถ่ายรูปกับแขกหน้าห้องจัดพิธีแทน